นี่คือ map Troll Tower ที่โคตรแปลกที่เราต้องขโมยอาหารจากแม่หมู โดดไปก็ระทึกไป กับ map กำแพงทะลวงไส้ที่ต้องหาจังหวะหลบก่อนที่กำแพงจะพุ่งมา และยังต้องโดด obby อีก มาลุ้นกันดีกว่าว่าพวกเราจะรอดได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์คลิปนี้ และไปลุยพร้อมๆกันเลยจ้า กลับมาแล้วกับ Troll Tower
พร้อมหนึ่งสองสาม
แตะ
ปี๊บอย่า
อู้ อุ้ย
อย่าคิดจะ
แตะ
มีมือกันด้วยเห
โอ๊ย
โอ๊ย
รอโอ้ย
ทำไมจะต้องแกล้งกันแบบนี้ ถ้าเอาอาหารของฉันไปเนี่ยแกตายแน่
ชนชน
อุ้ยปังจะถือเบอร์เกอร์แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการเย้ยมันเลยนะน่า
กินด้วยกันไงแบ่งกันดี
เอาล่ะเราจะเล่นเป็นโหมด hard เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาของหมูจะค่อยๆเปล่งประกายตามโหมดอะเนี่ยโหมด
ใช่ อุ้ย
hard ตาสีแดงแป๊ดเลยมาดูว่าเราจะขึ้นไปที่ Troll Tower ด้านบนสูงสุดเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนนะถ้าพร้อมแล้วไป
ฉันฉันขอวิ่งรอบเดียวพอ
มา
ไป
Let's go วู้
วิ่
เร็ว
ง
วู
โอ้ยห้มูหมูเยอะมากหมูเยอะมาก
วันนั้นหมูใครเร็วเกิน
ห้ามเข้าโค้งผิดเด็ดขาด เข้าใจ
จริง
ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่เข้าโค้งผิด
ไหม
โอ้ยหมูมันไล่ฉันมาติดๆเลยอะ
ฉันไม่เข้าของผิดนะแต่ว่า ไอหมูของฉันเนี่ยมันหลอกล่อฉันไงฉันก็เลยตุยอ่ะ
ฉันต้องต้องเข้าโค้งแบบแคบอ่ะ
เร็วเลย
ไปครับไป
คุกวงใน
ไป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 โอ้โห
ครับเอ้ ยมันจะตะครุบฉันแล้วโอ้ยโอ้ยปางปางมันจะมาแล้วปางปางโอ้ตามมา
ไม่ได้ ปางหยุดไม่ได้เลย
ติดตามมาแบบติด
โอ้โหหมูเป็นพวนเลยข้างหลัง
โดดผ่าน
หมูเป็นพวนแล้วเว้ย
อย่าหันไปมองอย่าหันไปมอง
พวกเราจะกินพวกแกไอ้ปางมันใกล้แกมากเลยบรูด
ไปเลย
boost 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 energy boost
จะได้มั้ยนี่
บูดบูด
ตอนนี้ หมูสี่ตัวตามพวกเรามาแบบยังกับเป็นบอยแบนด์เฮ้ย
ใช่ ไม่สามารถ
ไม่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 
ใกล้ใกล้
ที่จะ
ไม่อย่าโดนจับ
ใกล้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 
หมูหมู
มันจะมา
ใกล้ใกล้
มันใกล้มากมันใกล้มาก
แล้ว
แล้วทำไมเราต้องมาขโมยอาหารมันด้วยถ้ามันอันตรายขนาดนี้อะ
เอ้ย
หิวไงล่ะ
บอกตรงนะไอไอหมูตัวสองตัวข้างหลังมันบังฉันมากมองไม่เห็นข้างหลัง เอามันไปดิ
เขาเรียกว่าเป็นหมูกำลังอพยพน่ะ ตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะฮะ
โอ้
มา
มีประตูปีศาจพวกเราออกมาแต่หมูก็ยังตามมาแบบไม่ลดละ
เฮ้ยอ้า
ไป เรื่อยๆไปต่อแบบเรื่อยๆ
เฮ้ยหมูใครอะ
ฮึบ
ไม่รู้
ไม่รู้
โอ้
ออกจากปากแล้วตอนนี้วิ่งก่อนเอามีหมูติดด้วยหนึ่งตัวเฮ้ยขอให้ฉันได้ขย่ำแกสักทีเถอะนะ
ฉันโดดผิดจังหวะนะ
ไม่ได้หรอกจ้า
โอ้ยทีเดียวฉันก็ตัวขาดครึ่งอะดิหมูตามมาติดๆเลย
ว้าย
speed
เร็วเลยเจ๊
ใกล้ถึงยังอะใกล้ถึงยังจุดจบของเกมอะ
ใกล้แล้วถึงทางสีส้มแล้วถึงทางสีส้มแล้ว
ฮึบ
โอเค
ข้างบนข้างบนสีรุ้งก็จะใช่แล้ว
โอเค
ฉันกำลังจะไป ไอ้ป้าวิ่งเข้าไป
ทางจบคือทางสีรุ้งเหรอ
อย่าเบรก
ตอนนี้ฉันอยู่สีส้มเอ๊บ
ไอ้ปางโดนไถตูดไปแล้ว
ลูก
ไอ้ปากมันใกล้แกแบบสุดๆหายใจลดต้นคอฮือทอดฮือทอด
ไปเลย ฉันรู้สึกได้
มีใครเห็นของฉันไหม
ฉันรู้สึกได้จริง
ไม่ไหว
มันอยู่ตรงไหนของฉันน่ะ
อยู่ตรงต้นคอแกไงล่ะ
อ๋อของจุ๊บแจงเหรอถ้า คือเจอ เลยหันออกมานิดเดียวคือขยับเลยอยู่ตรงปลายจมูกของหมูโอ้โหของจุ๊บแจงใกล้ใกล้โคตรใกล้โคตรโคตร
ว้าย ฉันจะไม่ยอม
ก็ยอมเหมือนกันนะไอ้หมูของฉันมันตกไปชั้นล่างเบลอเบลอ
เออ ฮึบ
ไอหมูนายตกอ่ะฉันปีนใหม่อยู่
รอก่อนเธอฉันจะมาแล้วว้าย
วู้ วู
เฮ้ยอ๊บ
้
โอ้ยจะไปเอ้
ฉลอง
เฮ้ย
ย
ฉลอง
นิดเดียวนิดเดียวอ๊บอ๊บ
ตกใจ
โอ้
อ้ายเย้
ฉลองฉลอง
เยี่ยม
กิน กินโชว์มัน กินโชว์มัน ดู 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 อร่อย อร่อยจัดอะ
งาม
ยำยำยำ
โชว์เหมือนกันน่ะ
เราไม่ได้เก่งเนาะ
หูยเอาตรงๆนะ เมื่อกี้เนี่ยฉันน่ะได้เปรียบตรงที่ว่าไอ้หมูมันสะดุด obby ไง
อ๋อแสดงว่าหมูหมูไม่ได้เสียด obby
ตกใจก็เลย สามารถออกมาจากประตูได้อย่างง่ายดายฮ่าฮ่า
เฮ้ย เดี๋ยว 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 ตรงนี้ไม่มีทางที่ทำให้เราลงไปด้วยอะ
อะไรหรอ
มันทางลับอะ
คืออะไรอะคืออะไรอะ
ฮะ เฮ้ยลองดิ โอ้โหเขาบอกว่าประตูนี้จะเปิดในอีกหนึ่งนาท
ในอีกสองนาทีของฉันสองนาทีอะ
ี
รอไหมรอไหม
ฉันหนึ่งนาทีสามสิบวิ
รอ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 
ฉันอยู่สีส้มแล้ว
มันคืออะไรอะ
อยากรู้อยากรู้
เฮ้ยตรงนี้นี่น่าจะเป็นขุมทรัพย์ลับแน่นอนเลยนะเพราะว่ามันเป็น เหมือนคล้ายๆกับธนาคารน่ะในธนาคารในเซฟแบบนี้ก็ต้องมีเงินส่วนในโททาวเวอร์ก็ต้องมีหมู
อุ้ย
จริง
มันอาจจะมีสแลบอันใหม่ก็ได้ไง
งาม กินเบอร์เกอร์รอเลย
โอ้ย เกรง
แกล่อหมูมาปะเนี่ย
ไม่ได้เอามาแต่อยากเห็นใช่ไหมล่ะเอามาให้
ไม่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 
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่าฮ่า
อ้าวโห
มือตบแบบเรือง
ก็มือตบ
เฮ้ย
แสงสารเคมี
อ๋อ
ของฉันอีกนิดเดียว
ของฉันรออีกสิบวิ
เฮ้ยแล้วข้างในมีอะไรอ่ะ โอ้โห ข้างในมีของดี
อะไรอะ จริงเหรอ
มีพรมพิเศษแต่ว่าพวกเราจะต้องแบบรออีกห้านาทีกว่าจะได้พรมอ่ะมันเป็นขุมทรัพย์ขนาดแท้
เฮ้ย
โหแต่มัน
ว้าว
โห
ไม่จำเป็นเลยนะพรมอ่ะเพราะว่ามันช้ามากอะแม่หมูช้าเกิน
อู้
จริง
โอ้โฮ
อุ้ย
แต่ฉันคิดว่าพรมฉันคงไม่เอาหรอกนะมีแต่พวกกากๆเท่านั้นแหละที่ใช้พรม
เจริง
ทั้งทั้งที่คลิปที่แล้วฉันก็ใช้
หวานมาก
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูแมตช์ต่อไปกันเลย
เย
เย้
ตบ
้
ตบเลยตบ
และตอนนี้เราอยู่ในแมปกำแพงทะลวงไส้
มันเป็นอย่างไร
ซึ่งแบบนี้นอกจากจะ obby แล้วยังมีอุปสรรคให้พวกเรานะได้หลีกเลี่ยงกันด้วยเ
อุ้ย
นั่น
ฮ้ยกำแพงมา
ไอ้ปางกด ไอ้ปางกด
มีคนกดปุ่ม ไอ้ปางแกกดปุ่มหมอ
เอาทำไมล่ะ
กำแพงมาแล้
อ๋อเนี่ยทะลวงไส้ โห
วโอ้โหทะลวงไส้ของแท้โอ
โอ้โห
้ ว้าว
บี้แบนน่ะ
ฉันว่ามันไม่ใช่ทะลวงไส้นะมันแบน
โอเคงั้นตอนนี้เราไปกันเลยดีกว่าใครคิดว่าอันนี้น่าจะไม่ยาก
ไส้ไส้แตก อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นมัน
กำลังจะบอกว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ยังมีคนเก่งอ่ะ
ไอ้นั่นมัน
ปัง
อิโบสมา
อย่าให้มันไอ้นั่นอย่า
ไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้เอาจริงๆปะ
<laughs> เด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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่า
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ท
พอแล้วขอร้อง
แหม
โอเคไปกันต่อ
เขาเรียกว่าหยอก
นี่ตรงนี้มันก็จะมีแบบที่ให้เราหลบเออมีคนถือมือตบไปไม่พยาตรงนั้นไม่ปลอดภัย
มาไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันก็ถือได้นะ
ำนี่เราต้องหลบไหมเราต้องหลบไหม
นี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็น tower แบบแนวยาวนะเพื่อนๆเฮ้ยโอ้โหมีจรวดมีจรวด ไปฮะจังหวะนี้
เฮ้ยไม่มีไม่มีใครไปกดเลยอะดูดิ
หลบ
อ้า
ดีแล้วนี่ฉันเป็นคนดีอ่ะ
ขออนุญาตหลบก่อนนะเฮ้ยมีคนกด
เฮ้ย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 
ไอ้ปามีคนกดมานี่เร็ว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 
เจ๊ เจ๊
มันทันไหมเนี่ย
เอาแพนกำลังมาแล้
โอ๊ย
ทันไหมเนี่ย
ว
เจ๊รักหนูไหม
เฮ้ยเข้าไปหลบแอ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 บ
โอ้โหไปยังอ่ะมันไปยัง
เจ๊รักหนูไหม
ยังเอาแป้ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันย้อนกลับ
มันถอยกลับด้วย
หา
มันไปแล้วก็กลับไง
ฉันจะบอกว่าเมื่อกี้ฉันฉันโดน
กด ทำไม
ฉันโดนคนตบ มันมีคนตบอยู่ตรงปลายนะ
ฮะอ้า
อะไรนะอะไรนะจุ๊บแจง
มันมีคนตบอยู่ตรงแบบท้ายๆเลยอ่ะมันถือมือตบแล้วดักรอพวกเราเลยอ่ะ
อย่าไปกลัวดิ
เฮ้ย
ฉันโดนตบมันเนี่ย
แบบนี้ตอนนี้เรามีศัตรูแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่ชั่ว
ใช่ เรางั้นเราเราสงบศึกแล้วไป
ฉันรีบไปละฉันรีบไปละ
ตัวหลังเจ๊ก่อนเลยเนี่ย
จัดการมัน
ถ้าเรารีบไป
ตัวหลังเจ๊ก่อนเลย
รีบไปเร็วเราจะได้แบบไม่โดนพวกมือตบ แล้วเราก็ตบมันก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบโดนเกือบโดน ไม่ได้การแล้วฉันต้องไปเร็วไปเร็วไปไกลกว่านั้น
ฉันด้วยฉันด้วยฉันด้วยฉันตามฉันตาม
มาครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
ในปุ่มอะไรนะ
ฮ่า ฉันหลบแล้ว
นี่มันกดอะไรตอนนี้จูบี้
ฉันรู้ฉันหลบแล้ว
อ้าว <laughs>
จูบี้
ตายแป้งตาย
นายทันนายทัน
ไอ้เอาทันบ้าเลยโว้ไม่ทัน
ทัน
โอ้ถ้าย้อนกลับมา
โอ้ ย
ป่านนี้ทันแล้ว เฮ้ย ทำไมยังอยู่อ่ะ
ฮะ
เจ๊ทำไมเจ๊ยังอยู่อ่ะ
เชิบเชิบ ฮ่าฮ่า สิบเก้า Robux ไงล่ะถึงเวลาซ่อนตัวแล้ว
เฮ้ย อ้า
มีคนล่วงนะ
คนระวังนะตรงนี้มีนาฬิกาแห่งความสยอง
โอ้ เอาไอ้ฉันฉันเกิดเกิดมาฉันก็ตาย
เฮ้ยเอ้ยมันเลื่อนด้วยเอ้า
ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้คุณน้า
เออ
มาหรือยังน่ะ
ไป ฮึบ เฮ้ย อะไรนะ
อะไรนะ
นี่จังหวะนี้โดดย้อย
โอ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
กำด้วย
มาแล้วมาแล้ว
โอ๊ย
ไวเลยไวเลยไวเลยฮึบ ฮึบ
จะถึงไหมเนี่ย
ฮึบไอ้ถึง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 อุ้ย
ไอ้เนี่ย
มีเหมือนกันนะเว้ยปัง
อุ้ยโอ้ เกือบตาย
มันไปยัง
ผมมีคนตายอ่ะ
ไปแล้ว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 
เอาติดบั๊กเลยปังเลย
ปังเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้
ตบพี่ไว้ ตบพี่ไม้เอาไว้ในบ่อเรียบร้อย
โอ้ไม่เดี๋ยวนะ
แกต้องแกต้องโดน
เหมือนมันได้ทีละคนเฮ้ยมันจะตบฉันไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่ฮะฮะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เล่นมันเล่นมันเล่นมัน
มันจะตบฉันอะมันจะตบฉันไอ้จอ
ไหน ตรงไหน
โอ้ยอ้า
มันมีปืน
โอ้โห
เฮ้ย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 
ฉันไม่มีวันฉันไม่มีวันที่จะแพ้เด็ดขาด
โลก และปังโลก
มา มามาโซล่ามา
มันมาแล้วกำแพงมาแล้วกำแพงมาแล้ว
มันอยู่ฝั่งนู้น มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นปะ
ว้ายโอ้ยเนื้อไหมโอ้โห
โอ้ ย
เข้าไปแอบแล้วอะ
เอ้า ฉันตายอ่ะ
ความโลกไง
มันยิงฉัน มันยิงฉัน
ไหนเอ้ยฝั่งตรงข้ามมันมีปืนจริง ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่นี่นี่มันพยายามฆ่าคนอื่น
ยิงมันดิ ยิงมัน
เออมากลับมากลับมา โอ้โหนักเลงมาก
จริงนักเลงเหรอ
ฉันว่านะ ไม่ทันการแล้ว การซื้อปืนอาจเป็นคำตอบโอ้สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยเหรอ
โอ้
แพงนะ
โอ้แพงเกินพี่ไม้
ฮะ
เฮ้ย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 หลบ
เรามีมือแบบนั้นนายต้องปกป้องพวกเราโอ้เออฉันซื้อปืน rainbow ดีกว่า
อืมตบ
ฉันซื้อปืน rainbow ดีกว่าสิบเก้า Robux เอง
มันเป็นบ้าล็อกคนอยู่ได้
เฮ้ยแล้วจะตบกันทำไมอ่ะจะตบกันทำไม
มันตบไอ้นี่มันตบ
อ้อ
เฮ้ยไอพี่ไม้นี่
ไอ้นี่มันตบฉันตบมันอยู่มันไม่ตบนาย อืมอืมอืม
เอ้า
อืม
อย่าให้แกล้งกัน
ไม่สน ตบมาตบกลับนี่
อย่าให้
เออเออเอาให้มันออกไปดิ
นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมมันกระเด็นไปเลยฮ่าฮ่า
ฉัน ฉันตบมันไม่หลุดอ่ะ
โอ้โห
อย่านะ สิบเก้า Robux นี่มันคือคำตอบจริงๆเลยอ่ะ
ใช่นิดหน่อย
มันคือสิบหก Robux
แม่ดู มีการ
ไปกันต่อ
อะ
ไปกันต่อ
มีการชูป้ายแล้วบอกอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน
อืมยากจัง
เออ
อย่าแกล้งกัน
ไม่อ่ะการแกล้งกันมันคือเสน่ห์ของโชว์ชาวเวอร์นะ
อย่าแกล้งกัน
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันไม่ทัน ตายปังตายปังตาย
โอเคโอ้โหโอ้โห
โหฟลิง
กำแพงมันไม่ค่อยค่อยๆแบบหล่นลงมา บึ้ม
ต้องรอมันกลับด้วยเนี่ย
ใครตายไหมมีใครตายไหม
ยังนะ
มีบานเลย
มันกลับมาแล้ว
ระวังกลับระวังกลับ
ปรึบ
go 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 go
โอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ
เราจะสงบศึกนะ เราจะไปตบคนอื่น
เราจะสงบศึกมั้ง
ตบคนอื่นเท่านั้นถ้านายมังฉันจะตบนาย
เอ๊เราจะตบคนอื่นเท่านั้นเราจะไม่ตบกันเอง
ว้าย
ฉันเห็นด้วย อันนี้ โอ๊ย
มาครับฉันอยู่โซนสีชมพูแล้วนะพวกนายอยู่โซนอะไรอะ
เขียวเขียว
เขียว
โอเคตามมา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  ตรงนี้ไม่มีศัตรูนะดูเหมือนว่าพวกเขาจะไปอยู่ที่จุดเกิดหมดแล้ว
อุ้ย
ไม่มีมิตรไม่มี
เร็ว
อุ๊ย
ศัตรู
หน่อยเร็วหน่อยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๊เร็ว
ไมล่าทำไมไมล่าทำแบบนี้อะไม
ทันไหมเนี่ย
ใคร
ล่า
เฮ้ย
ก็ได้ตบมันทีดิอีไมล่าเนี่ย
ไม่มีทางแล้วไม่มีทางลาก่อน
ว้า ว
ว้า
ฉันว่ามันต้องมีคนกดปุ่มแน่เลย ฉันพักก่อน มามามาล็อตมา
เฮ้ย มันยังไม่มีหรอกเราไปต่อได้เรื่อยๆ
แน่ใจเหรอ
จริงปะเนี่ย
แน่ใจแน่ใจ
เฮ้ยเฮ้ย หนูว่ามันก็อันตรายอยู่นะเจ๊
มั้ง แน่ใจมั้งฉันหลบก่อนเลย
ไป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 ตามมาตามมาตามมา
ทางฉันรอดูข้างหลังก่อนมันมีคนไปที่ปุ่มไม่มีคนไปที่ปุ่ม
ทันทันทัน
จริงเหรอ
โอ้แต่ว่าฉันคิดว่าจุดเกิดตอนนั้นเกิดการสู้รบตบมือกันอยู่งั้นเราไปต่อ
รอเลยรอเลย
กลัวดิ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นั่นไงฉันบอกแล้วเชียว
เอ้ยเอ้ยทันไหมทันไหม
เข้าไปแอบเข้าไปแอบเราอยู่จุดเกิดของกำแพงเลยโอ้โหไกล้
อือโอ ย
โอ้โหนี่จุดเกิดเลยเหรอ
มากเลยจ้า
หน้าแนบ แล้วหน้ามันแนบไง
อย่าอย่าอย่าออกไปอย่าออกไป
แค่ดูแค่ดูนิดหน่อย กลับมาแล้ว
เออเออ
บึ้ม
ไปไปไป
โอเค
โอกาสนี้แหละ
นี่แหละวิธีแห่งเรา
เฮ้ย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 
ไป เราต้องขึ้นไปด้านบนที่สีม่วง มีทางสไลด์
ระวังตกระวังตก
ไปทางสไลด์ช้าๆซะด้วย
วู้
ค่อยๆนะทุกคนค่อยๆค่อยๆค่อยๆเฮ้ยระวังตกระวังตกเฮ้
เจ๊ระวังเจ๊ระวังเจ๊ระวัง
ยยาฮู
วู
เย้ถึงแล
้
เย้
้ววู้
เย
เย่เย่เย้
้ อืม
อย่า
โอ๊ย
ไอ้ไอ้ไอ้จอกลับไปกดไอ้จอกลับไปกดพวกเรากลับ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 
ไม่โดนมันไม่โดน
และในเมื่อพวกเรากลับมาเกิดในที่นี้แล้วจะไม่มีใครที่สามารถผ่านโท tower นี้ได้เด็ดขาด ออกไป เมื่อกี้ใครนะเมื่อกี้ใครนะ
อืม
ไมล่าไมล่า
ที่ชอบกดแห
<laughs>
บ่อยๆเลยบ่อยๆ
ละ
ไมล่าบ่อยมาก
ไหนคนไหน
เฮ้ย
น้องคนไหนนะ
ชื่อไมล่าคะคนไหนชื่อไมล่าคะหนูเองค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่โชว์ชมพูนี่หัวชมพูนี่
เนี่ยไมล่าเนี่ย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 
หัวชม หัวชมพูเหรอคะไม่หรอหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะหนูก็แค่ลองกดเฉยๆว่ามันเป็นมันเป็นปุ่มอะไรอ่ะกรา
เอาดิเอาดิ มันกดอีกแล้วมันกดอีกแล้ว
อืม
วู้ เอาจริงนะแบบนี้สนุกเหมือนกันนะเนี่ยลองกับใจคนว่าจะมีคนใจดีหรือเปล่าแต่พอดูดูแล้วไม่มีเลยมีแต่คนชอบกดทั้งนั้นเลยดูดิ
ใช่ ครูดาว
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปที่
ครบก็กบ
map ต่อไปกันเลยดีกว่ายาฮู
ยาฮู
ตรงนี้ไหมตรงนี้
และนี่ก็คือ map สุดท้ายที่เรามาเล่นกันนะเป็น tower ของเด็กนรกนั่นเองน้องเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาทุกๆสามสิบวินะทุกคนแล้วดูโหสูงมากเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเด็กนรกคนนี้หน้าตาจะเป็นยังไงนะฮามูฮาบีบี ฮามู
เฮ้ยเฮ้ย
น้องมาแล้วน้องมาแล้วนี่ไง
ฮา
มัน
น้องกระโดด
มู
โดดใหญ่เลย
ฮามู
ฉันฉันรอน้องไปก่อนนะ
โอ้โหโอ้ย น้องไล่ทุกคนที่อยู่ตรงโท tower เฮ้เฮ้ถ้าหนูอยู่ไม่มีใครที่จะขึ้นไปข้างบนได้แน่นอน ไปไปไปงั้นตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องปีนแล้ว
ไปเด้ลุย
ลุยครับลุยครับลุยครับ
ฮึบ
ต้องบอกว่าโท tower นี้สูงมากนะแล้วก็ดูว่าจะชันมากด้วยอ่ะ
จริงเขียวมากด้วย
เหลือเวลาสิบหกวิเราสามารถไปต่อได้ไหม เหลือเวลาสิบหกวิข้างบนมีจุด safe zone ไหมจุ๊บแจ๊
ไม่รู้อ่ะ มีไหมอ่ะ
ยังเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมีมีมี
มันเหลือเก้าวีอะนะ
เฮ้ยโอเค
ทัน
ทัน
เก้าวิ
ไหมอ่ะ
หรือเปล่าล่ะมามามา
สี่วิ จะทันไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ทันไม่ทันหนูต้องกลับ
เร็วเร็วเร็วสลับเร็ว
อ้าย ฮึบได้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 
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยดูดิ อ้าพี่ไป เฮ้เฮ้ เดินเด็กฮามูตบ
อ้าว อ๊บ
อย่านะอย่าทำอะไรฉันนะโอ้โอ้โหโคตรโหดอะ ต่อไปกันต่อ
ไปไปไป สล็อตระวังนะทางมันหาย
เจงเธอไปแล้วฉันไปไม่ได้อะจะต้องรอถือเธอก่อน ขึ้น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  เดี๋ยวเวลาอยู่ยี่สิบวิ
โอ้ย
ฮามืด
จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเป็นแมปที่แบบว่า
ยากอยู่นะ
ค่อนข้างฮิตมากๆเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าน้องเนี่ยดังมากฉันเห็นใน TikTok ก็คือดังสุดๆอ่ะ
ฮามูดเนี่ยนะ
ใช่เพราะน้องมีทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ไง
สองวิ
เฮ้ยไม่ทันไม่ทัน
เร็ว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 
เฮ้ยอะไรจะขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะโอ้โหเกือบ
ลงมา โอ้โหเกือบไปแล้วโอ้โห
อ้าวเข้าไปจนทันแล้วเหรอปังเร็วปังเร็ว ฮามูนะฮาบีบีฮามูนฮามูนะฮาบีบีพี่พี่ไม่ออกมาแล้วครับ ไม่ไม่จ้ะขอโทษที
เกือบตาย
ฮึบ
ไปเราไปต่อเราไปต่อ
ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันมีคนตรงนี้มีคนตรงนี้จะได้
ไอ้
บัวค้าง
มีคนตรงนี้
ข้างๆนี่ปีนได้ไหมหรือว่าต้องปีนแบบไอ้นี่
ข้างๆปีนได้ ข้างๆปีนได้ปีนมาเลย
โอเคโชคดีจริงๆที่มีข้างๆแบบ เลืองๆไว้ให้เราได้แบบว่าปีนนะ ปีนขึ้นไปข้างบนสุดเลยจ้า
มันเป็นแบบว่า safe zone ไง เจ็ดวิจะแม่งเจ็ดวิ
เฮ้ยไอ้โอ้โหเกือบตกเกือบตกไอ้ปัง
อะไร
ไอ้ปังตรงนั้นมีไอ้ตรงนั้นมี safe zone
โอ้
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเฮ้ย
ขอ safe zone ก่อนขอ safe zone ก่อนมีมีเบอร์เกอร์ให้กินด้วยอย่าว่าง พี่พี่จ๋
ฮามูด
ไอ้ปาจะโดนตบ
า อามืนมาแล้วจ้าพี่พี่จ๋า
ทำเพื่อนฉันหรอก
ไอ้เปาดิ
ได้
ฉันกลับไปแล้วฉันกลับไปเดี๋ยวนี้
เอ้ยโอ้ย ป้าเธอตบมันได้เหรอ
อ้า
มันตบฉัน
มันตบฉันด้วย
อ๋อมันต้องโดนแค่นั้นแหละ
วายมันตบไปแล้วมันตบไปแล้ว
หมายความว่ามีผู้เล่นทางบ้านตบเหรอ
ใช่
เฮ้ยแบบนี้ยอมไมู่ได้เราจะไม่ยอมให้มีนักเลงหัว
ฮาม ด
อืม
ไม้ในแมปฮามูเด็ดขาด
มันจะต้องโดน
อยู่ safe zone แล้วมาแล้วเพื่อน
แม่หัวไม้
ฉันกำลังปีนฉันกำลังปีน
หัวไม้ของจริงคือเรา
บึ้ม
สล็อตสี่วิสล็อต
ไหนอะตรงไหนตรงไหนคือ safe zone ตรงไหนคือ safe zone
ข้างหน้าข้างหน้าทางด้านซ้ายเห็นปะ
เฮ้ย
มาเร็ว
เห็นแล้ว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  เฮ้เฮ้จับได้แล้วโอ้โหอยู่ใกล้แค่นิดเดียวเองอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้า
เหมือนจริงๆแล้วน้องฮัมบูดอะเจ๊แม่มันมีแค่แบบไม่กี่ตัวเองที่มันจะไล่คนอะ ถ้าใครโดนไล่ก่อนอะ
ใช่แสดงว่าถ้าเกิดว่าบางตัวเนี่ยที่มันไล่คนแบบเหลือๆมันอาจจะไม่ไล่เราก็ได้นะ
เออ
แน่ใจเหรอ
ไม่รู้
จริง
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน ปางสิบเอ็ดวิเธอว่าทันเหรอ ฉันว่าไม่ฉันว่าเราพัก
เฮ้ย
safe zone ก่อนดีกว่านะตรงนี้
เฮ้ยพวกนายดูดิฉันอยู่นี่ฉันอยู่ข้างบนเห็นฉันไหม
ฮึบอึบอึบ
เฮ้ย
ทางด้านซ้าย
ไหน
โอ้
นั่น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 พี่
อะ
ไง
แจง
ฮามูด
ไหนอะฉันไม่เห็นอะ
ข้างบนทางด้านซ้ายนายอ่ะ
ไม่ไม่เห็น
อามูทาบีบี
ไป
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เย้จุ๊บแจ้งรอแป๊บนึงนะสามวิสามวิ
เอาแป๊บหนึ่ง
ไปเลย มามามา
โอเคไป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 
ไปอันนี้ต้องไปทีละคนน่ะเจ๊ขึ้นก่อนเลย
จริงเหรอ อุ้ยมันหายนี่
โหมันหายจริงด้วยอ่ะ ไปไปขึ้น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 ฮึบ
เออไป
ฮึบเอ้ยเอ้ยโอ้โห
ไป อามูด
ฮึบ ไอ้แบบโดดย้อยฮึบ โอเค ไปเลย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 
เร็วห้าวิสล็อตเร็วๆพี่ไม้มาเร็ว
อ้าหนูไม่ทันหนูตกแล้ว
อันนี้อะไรวะเนี่ย
ไม่ทันแน่ไม่ทันแน่
อัพ เออ
ไหนอะไหนคือ
ฉันทันแล้ว
ในที่สุดอ่ะ
ๆนี่ไงข้างหน้านี่ไง
อ้า
ไม่นะ อ้าน้องขโมย
หาหมู
โอยหัวขนาดนั้นอะ
น้องทำไมตามมันลงมาถึงข้างล่าง
เฮ้ยเซฟทันไหมนี่
สองวิ สิบวิ
เฮ้ย
พริ้วพริ้วพริ้ว
เอ
yes
อนิ่งๆ
เอ
นิ่ง
อ
อามูด
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอ้พี่พี่ ฮามืดมาแล้ว
โอ้มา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 
เฮ้ยเฮ้ยฉันกลัวจังเลยฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไป มีคนอยู่ข้างล่างเราด้วยเห็นปะ
ๆเห็น
สามสองหนึ่งไปพวกเรา
ไป
ระวังนะเลือดลดนะตรงเนี้ย
ไม่สน รถไปเลย
นี่จะมันเงี่ยวขึ้นไปข้างบนได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยเอา
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยใช่
จริงเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่แล้วประเด็นคือฉันวิ่งมาแล้วอ่ะโห พวกนายบอกฉันช้าเกินไป เออมี safe zone ตรงนี้พอดี ฮ่าฮ่า ทุกคนโกงเกินน่ะไปตรงนั้นได้ไง
โอ้ ย ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
พี่ไม้ทันไหมเนี่ยพี่ไม้
ไม่น่า
ฉันทันฉันทันฉันทัน
พี่ไม้
โอ้
พี่ไม้อ้าว
พี่ไม้โดนกระทืบไปแล้ว
เดี๋ยวฉันกลับมา
ฉันไม่สนใจใครละตอนนี้เหลือแค่เจ็ดวิ
เฮ้ย
ห้า
เอาปางล่วง่
สี
เร็ว
พี่ไม้
โอ้ฮามูดพอดีเลยเนี่ย
อุ้ยน้อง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 อยู่ไหน
น้องกำลังมา
มีใครอยู่ไหม หนูมาแล้วนะครับ อย่ามาตรงนี้แล้วกันนะน้องเอ๋ย
ไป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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไป
อามูด
ละมูด
เอ้ยจริงๆเพลงมันก็หลอนหูเหมือนกันนะ
จริงฮามูฮาบีบีฮามูฮามูฮาบีบี ใครเล่นแบบนี้แล้วชอบเพลงเนี่ย กดหัวใจให้หน่อยนะ
กดหัวใจให้กับ zbingz หน่อยนะ
เชิบ ไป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 
โอ้โหอะไรวะนะ
โอ้อันนี้ไปได้อันนี้ไปได้สบายสบาย แต่จะทันไหมต้องบอกแบบนี้
ห้าสี่สามหนึ่ง
พี่ไม้ทันไหมพี่ไม้ โอ้ยเอาตกลงมา
อ้าว
โอ้ยหน้าหน้า
โอ้โห
checkpoint โอ้ย
โอ้ย
เอิ่มมันต้องตั้งสมาธินะมันต้องเร็ว
ค่อยๆ ค่อยไปเรื่อยๆ
ค่อยค่อยไม่ได้แป้งตอนนี้เก้าวิแล้วเดี๋ยวเจ็ดวิแล้ว <laughs> ค่อยไม่ได้
ไอ้ปางค่อยไม่ได้เลยไอ้ปาง
สามวิ
ปังคอยไม่ได้แล้วปัง
ว่า
ไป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 
ไอ้ปังปัง
ไป เฮ้ย
โอ้
อุ้ยรอดได้ไงอ่ะ
ย
โอ้
ฮามุนฮาบีบีฮามูนฮามูนฮาบีบีทำให้พวกพี่พี่เข้า safe zone เร็วจังเลย
ไป
ก็พวกเราเทพไงล่ะจ๊ะน้อง
เฮ้ย save ก่อน save ก่อน
โอเค ตุ่มตรงนี้มีตุ่มพิษหนึ่งตุ่มนะ
อืม
ชึบ save เลยเหรอ
save เลย save เลย <gasps>
อ๋อเออ save ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเผื่อเราตก
Oh my gosh
โอ้โห
นายคิดว่าเราทันไหมอะ
ไม่ทัน
โอ้โหดูจากสภาพแบบ
รอเลย
โอ๊ยโอ๊ยไม่ทันไม่ทัน
นี้กลับดีกว่า <laughs> พี่ไม้นายก็คิดเหมือนกันหรือ
ฉันไม่น่าทัน
กลับก่อนกลับก่อน
อันนี้เนี่ยเป็นโค้งสุดท้ายแล้วปะเจ๊แป้ง
เฮ้ยใช่ข้างบน ข้างบนเป็นจุด safe zone แล้วปะ
สุดแล้ว
จุด safe จุด safe ข้างบนเป็นจุด safe อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้เราต้องทำเวลาหน่อยนะปัง
เราต้องทำได้
ฮามุนฮาบีบีฮามุนฮามุนฮาบีบีมันใกล้จะถึงแล้วพวกเราไม่ยอมหรอก
ไป
ไม่ยอมก็ต้องยอมไปน้อง พี่มาแล้ว บึ้ม โหไปไงเนี่ย
เฮ้ย
ไปไงอะ
มันแบบว่าย้อยอะเจ๊แป้งย้อยไป
ว้ายโอ้โห
ย้อยดีๆย้อยดี
อืม
ยังไงย้อยยัง
ๆนี่เนี่ยย้อย
ย้อยย้อยอย่างนี้
ไง
ดีๆย้อยดี
ไง
มันยากตอนนั้นน่ะ บอกเลย พยายามใช้ชิปล็อก
เฮ้ย โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ๆเฮ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่ทันอยู่ เฮ้ยสี่
ไม่ทันฉันไม่ทันฉันไม่ทันฉันไม่ทันย้อยยัง
เฮ้ยทันทัน
ฮ่า
ไงอะฉัน คือเราก็ต้องกระโดดกระโดดลงมาแล้วค่อยย้อยขึ้นไปกระโดดเหรอ
สาม
ขอนั่งหน่อยนะ
เออ
อ๋อย้อยตัว อึ๊บ
เลยนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
สองวิกลับมาก่อน
สองวิ เออได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่านะ
มันพุ่งไปฮะ
เดี๋ยวรอให้รอให้
อ้าน้องอามูนกว่าจะขึ้นมาได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะโว้ย
<laughs> น้องฮามูด อุ้ย
ไปเจ๊แป้งไป
เอาใหม่ทำเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้ได้แล้ว
ไป
ฉันจะเลิกสู้แล้ว เฮ้ย บางทีก็ได้บางทีก็ไม่เข้าใจปะ
คือมันก็แบบว่าเล็งยากอยู่เนาะ จริงมันก็ยากนะดิอัน
ทำไม
โอ๊ย
เนี้ยฮามูดเนี่ย
อุ๊ย โอ้โฮ เมื่อกี้จะได้แล้ว เจ็ด วิทันเปล่าวะ
ทันไม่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 ทัน
กลับ ๆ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 
ฮึบโอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
เฮ้ยไปเลย ไปเลย
มาแล้ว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 
มาแล้วสามวิ
อย่าเพิ่งนะไอ้มูดไอ้มูดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สาม สองหนึ่ง
เย้
ไปนั่งแท่นเอามงกุฎเลยมงกุฎเออมีมงกุฎมีมงกุฎ
ฮ่า
เอาพรมด้วยเอาพรม
ฮ่าฮามุนฮาบีบีฮามูนฮามุนฮาบีบี
เอาผมได้เลยผมได้เลย
ได้แล้วสำหรับพรม พรมวิเศษบอกข้าเถิดมีใครโดนฮามูดฆ่าอีกไหม
หนอ
ไงปางนี่ไง
รู้สึกว่า map นี้จะเหลือแค่เราแล้วนะไม่มีใครพยายามเท่าเรามาก่อนและนี่ก็คือ map Troll Tower แปลกๆนะคะทุกคนที่พวกเรามาเล่นให้ดูกันในวันนี้นะและถ้าใครชอบเด็กก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่งั้นครั้งหน้าใครมี map Troll Tower อะไรแปลกๆแบบนี้อีกเนี่ยพิมพ์บอกพวกเราด้วยนะไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบ
บายบา
ย
าย
ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะดูดิดูดิมีให้กดข้างนอกด้วย
อะไรอะ